สามคูณสามได้
หก
สามคูณสามได้หกได้ไง สามคูณสามได้
เอ๊ะสามคูณสามได้เก้า
ถูกต้องสามคูณสามได้เก้าโอ้ยแบบนี้ปราบได้ตรงนี้ได้สองตัว
ไหนดวงดีเอาลูกเต๋าดีๆไปปราบ
อ้าวแน่นอนปึ้งโอ้โหอะไรเนี่ยทอยได้หนึ่งสองสาม
ไม่
วันนี้นะคะจะพาเด็กๆไปช่วยกันป้องกันเมืองนะคะในเกมที่ชื่อว่า Outnumber Improbable Hero นะคะซึ่งมันจะมีเจ้าเหล่าวายร้ายเหล่า villain ต่างๆเนี่ยพยายามมาบุกเมืองของเรานะคะมาขโมยเจ้าแบบ Infinity Generator นะคะซึ่งเราเนี่ยพยายามจะขนย้ายมันเนี่ยนะคะไปที่ Atomic Lab นะคะแต่เจ้าเหล่า villain น่ะมันพยายามจะมาขโมยไปไปผลิตอาวุธนี่แหละเพราะนั้นเนี่ยเหล่าฮีโร่อย่างเรานะคะจะต้องแบบมาช่วยกันป้องกันเมืองซึ่งวิธีการปราบฮีโร่ในเกมนี้เด็กๆจะต้องใช้ทักษะการบวกลบคูณหารเลขนะคะเพื่อที่จะกำจัดเหล่า villain เหล่านี้นั่นแหละค่ะซึ่งวันนี้เกมที่เราหยิบมานะเป็นเกมความรู้จากค่าย Genius Game ครั้งก่อนซึ่งต้องบอกก่อนว่า Genius Game หญิงเคยเอาเกมนะอย่าง Ecosystem Coral Reef มารีวิวแล้วใช่ไหมรวมถึง Math Rush นะคะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งในซีรีส์ของค่าย Genius Game ที่เป็นเกมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ซึ่งเด็กๆจะใช้ทักษะการบวกลบคูณหารแล้วก็มีเลขยกกำลังเข้ามาด้วยสำหรับเด็กโตแต่ถ้าเด็กเล็กก็เอาแค่บวกลบคูณหารก็พอตัวเกมค่ะเล่นได้ หนึ่งถึงหก คนนะคะใช้เวลาในการเล่นเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นเองเด็กๆตั้งแต่ แปด ปีขึ้นไปก็เล่นได้ละเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ เนื้อเรื่องในเกมนี้นะคะ Atomic Lab เนี่ยได้สร้างเจ้า Infinity Generator นะซึ่งเอาไว้ส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยเพื่อจะให้กับคนทั้งเมืองเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวมันจะไปเริ่มต้นตรงนี้นะคะที่จุดสตาร์ทแต่เจ้าตัวร้ายค่ะนี่ Absolute Zero ของเราเนี่ยอยากจะขโมยนะตัวเจ้า Generator ตัวนี้ไปทำอาวุธซึ่งอันนี้จะเป็นตัวร้ายของเรานะคะซึ่งจะเป็นการ์ด villain ตัวบอสตัวนี้เดี๋ยวจะอยู่ในการ์ด villain เหล่านี้นะคะซึ่งการ์ดอื่นๆที่เราจะมีเดี๋ยวจะมี bonus card สีเหลือง event card แล้วก็การ์ดฮีโร่ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะได้เป็นฮีโร่ในแต่ละคนซึ่งแต่ละคนจะมีความสามารถพิเศษด้วยนะเจ้าการ์ดวายไลท์ villain ของเรานะหลักๆเนี่ยเขาก็จะมีสองสีเจ้าการ์ดสีฟ้าเนี่ยเลขมันอาจจะน้อยค่ะเด็กๆต้องบวกลบคูณหารเพื่อจะปราบเจ้าตัวร้ายเหล่านี้ซึ่งอาจจะปราบไม่ยากแต่ในขณะที่การ์ดสีม่วงอ่ะเลขเขาก็จะเยอะขึ้นนะก็จะปราบยากขึ้นนะคะซึ่งการ set up villain เนี่ยในโหมดฮีโร่นะเราจะคร่าวๆคือแบ่งเป็นสองกองสองกองนะคะแล้วเราเอาเจ้าตัวบอสเนี่ยเนี่ย Absolute Zero นะใส่เข้าไปในกองนึงเราก็สลับนะคะกองเนี้ยจะอยู่กองใต้อ่าจะอยู่กองล่างนะส่วนตัวที่ไม่มีบอสเนี่ยจะโปะไว้ข้างบนอันนี้คือ set up villain ของเรานะคะซึ่งเริ่มต้นเราจะเปิดห้าใบตรงนี้เลยนี่เปิดไว้เลยว่าอุ้ยเนี่ยจะเป็น villain นะที่เดี๋ยวเราจะต้องปราบในเกมนี้ ซึ่งเจ้ากำแพงหรือว่า barricade เหล่านี้นะเราก็จะวางข้างล่างตรงนี้ค่ะ ในระหว่างที่เกมดำเนินไปเนี่ยเด็กๆเนี่ยพยายามจะขนส่งเจ้าแบบ generator ตัวนี้ไปในที่ที่ปลอดภัยใช่ไหมซึ่งก็คือตรงล่างสุดตรงนี้เอง ตรงนี้เปรียบเสมือนกำแพงที่ป้องกันไม่ให้เหล่า villain เนี่ยเข้ามา แต่ในระหว่างที่เรากำลังขนส่งเนี่ยเดี๋ยว villain มันจะค่อยๆบุกค่อยๆบุกถ้าเราสามารถปราบเขาได้ villain ก็จะออกไปแต่เดี๋ยวมันจะมี villain ตัวใหม่เนี่ยค่อยๆโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ villain เนี่ยชนเจ้า barricade กำแพง ชนครั้งแรกเนี่ยไม่เป็นไรนะ barricade เนี่ยก็จะหายไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าตอนหลังมันมี villain ตัวใหม่อ่ะซึ่ง villain เวลาเดินมันจะเดินเป็นแนวเส้นตรง เกิด villain ตัวใหม่สมมติตัวนี้เดินเข้ามาเดินเข้ามาแล้วเราปราบเขาไม่ได้สักที ถ้าเขาเข้ามาตรงนี้เมื่อไหร่ หมายความว่ามี villain บุกมาถึงที่ปลอดภัยของเราแล้ว ซึ่งถึงแม้ตอนหลังเนี่ยเขาจะเราจะสามารถ transfer เจ้า generator เนี่ยมาถึงปลอดภัยได้ แต่ villain ก็ได้มาขโมยไปทำผลิตอาวุธไปเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นว่าเราก็จะแพ้เกมไปนั่นเอง ในเกมนี้เป็นเกมช่วยกันเล่นนะ แต่ว่าเด็กๆอ่ะจะเล่นทีละคนโดยที่แต่ละคนเนี่ยจะมีสรุป player turn อยู่ที่หัวมุมบอร์ดอยู่แล้วนะคะ step ที่หนึ่งทอยลูกเต๋า step ที่สองเนี่ยปราบ villain step ที่สามคือเลื่อนรถที่ขน generator เนี่ยได้หนึ่งช่องอ้าวทีนี้เรามาดูกันสิว่า step ที่หนึ่งอ่าทอยลูกเต๋าสามลูกปึ้งสมมุติว่าลูกเต๋าที่เราทอยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เสร็จปุ๊บจะไปดู step ที่สองที่บอกว่า defeat villain เราก็จะไปดูว่าเอ๊ะในกระดานกลางเนี่ยมี villain ตัวไหนที่ปราบได้บ้างสมมติมี villain เหล่านี้นะคะ โดยที่ลูกเต๋าที่เด็กๆทอยได้เนี่ยจะต้องทำการบวกลบคูณหารเพื่อจะปราบเขาอืมอย่างเช่น ซึ่งหญิงขอสมมุติหน้าลูกเต๋าเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน อย่างเช่นสี่บวกสามได้เจ็ดนะแปลว่าปราบเจ้า villain ตัวนี้ได้แล้ว กับอีกอย่างหนึ่งนอกจากบวกลบคูณหารเด็กๆสามารถยกกำลังก็ได้ เช่นสี่ยกกำลังสองได้เป็นสิบหกอุ้ยแปลว่าสามลูกเนี้ยเราสามารถปราบ villain ได้ถึงสองตัวอ่าหลังจาก defeat villain เสร็จแล้ว step ที่สามก็คือเลื่อนรถหนึ่งช่อง ซึ่งรถของเราจะเริ่มที่จุดสตาร์ทใช่ไหมในระหว่างเกมที่รถเนี่ยเดินทางไปนะคะ ถ้าเขาไปที่ช่องว่างๆพวกเนี้ยจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่รอบไหนก็ตามที่เลื่อนไปแล้วเนี่ยเจอเนี่ยที่เป็น attack ตรงนี้สีแดง หมายความว่า villain จะ attack เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้า villain เหล่านี้มันจะโจมตีเรากลับในบางอย่าง ซึ่งเวลาที่ villain โจมตีเรากลับนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างแรกค่ะ Advance all villain อุ้ยแปลว่าอะไร จากที่มันเคยอยู่อะตรงเนี้ยสมมุติว่าเมื่อกี้มันอยู่ห้าใบเริ่มต้นใช่ไหมคะ เกิดสมมุติเราปราบบางใบได้เขาก็จะหายไป แต่ตอนที่ Advance all villain คือมันจะเดินหน้าทั้งหมดเลยหนึ่งช่อง อันนี้คือ step ที่หนึ่ง step ที่สองของของ Villain Attack ก็คือมันจะ deal five million แปลว่า villain ตัวใหม่อะจะโผล่ขึ้นมาอีกห้าใบ โอ้ยนี่มันเรียกพวกมาเพิ่มอ่า และ step ที่สามตรงนี้ที่บอกก็คือมันจะจั่วการ์ดอีเวนต์เพิ่ม ซึ่งอีเวนต์เนี่ยมันจะเป็นการ์ดตัวแสบเลย ซึ่งจะแบบทำให้เกมของเราเนี่ยป่วนขึ้นนะคะ เกมเนี่ยก็จะดำเนินแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็คือผู้เล่นคนที่หนึ่งเล่น คนที่สองเล่น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาเราจบรอบมีการเลื่อนรถเนี่ยแล้วเจอ villain attack ก็ต้องทำ villain attack นะคะอ้าวแล้วเกมจะจบลงยังไง ซึ่งเด็กๆรู้แล้วว่าเราต้องพยายามขนย้ายเจ้า generator ตัวนี้กลับมาที่ Gen Atomic Lab ใช่ไหมเพื่อให้ปลอดภัย ซึ่งถ้าเราสามารถถึงตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยและปราบ villain ได้หมดนะคะ เราจะชนะเกมในทันที แต่ถ้าอย่างที่บอกแล้ววิธีแพ้ล่ะ เมื่อไหร่ก็ตาม villain อ่ะบุกเข้ามานะชน barricade ปุ๊บหลุดไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าแบบมาเป็นตัวที่สองเนี่ยบุกเข้าเมืองปึ้งอย่างเงี้ยแพ้เลยซึ่งมีทั้งหมด ห้า ช่อง ห้า เลนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันสิว่าในเกมเนี้ยเราจะชนะ villain ได้หรือเปล่า ก่อนเริ่มเกมเด็กๆเลือกการ์ดฮีโร่หนึ่งใบ ซึ่งอันนี้หญิงกับน้องอิงเลือกกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องอิงจะเป็นตัวสีฟ้า add one to the value คือเวลาที่ทอยเต๋าเนี่ยเราสามารถเพิ่มหนึ่งได้อ่าสำหรับปรับตัวไหนก็ได้ส่วนของหญิงตัวนี้ ความสามารถคือทอยลูกเต๋าได้ไหม reroll ได้อ่าเจ๋งมาก ส่วนเจ้าการ์ด bonus power ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยเราจะได้จั่วคนละสองใบ ซึ่งมันจะเป็นการ์ดเจ๋งๆนะ อย่างเช่นสมมติเดี๋ยวของน้องอิงอ่ะน้องอิงจะได้ใบนี้ก็คือเอาไว้ปราบ villain เนี่ยก็ตามที่เป็น odd number คือมีเลขคี่ ส่วนของหญิงอันนี้ปราบตัวที่ divisible by three ก็คือตัวไหนที่หารสามลงตัวก็จะได้ไปอ่ะน้องหญิงก็ได้ไป ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวการ์ด power bonus เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เพิ่มอีกนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กๆอ่ะสามารถปราบเจ้า villain อ่ะในช่องที่เป็นช่องสีเหลือง bling bling
ช่องสีเหลืองพวกนี้ค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่ สมมุติตอนหลังอ่ะเจ้า villain มันอยู่ตรงนี้แล้วเราปราบเจ้าตัวนี้ได้เนี่ย เราจะได้จั่ว bonus power เพิ่มอีกใบใช่ไหม
อืมอ่ะแล้วช่องแดงล่ะ
ช่องแดงเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยเปิดเจ้าการ์ดอีเวนต์ การ์ดอีเวนต์เนี่ยจะเป็นการ์ดแสบๆ ซึ่งการ์ดอีเวนต์บางใบอ่ะมันจะมีผลกับเจ้า villain ที่อยู่ที่ช่องแดง มันจะแสบขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเจออะไรใน event card บ้าง
อื
อ่ะ
ม
อ้าวเริ่มเลยน้องยิงเริ่มก่อน
โอ้มาลุกกึกยมาลุกกึกยมาลุกกึกยเพียง
อ่ะน้องยิงทอยได้อะไรมั่ง
มือดี
มือดียังไม่รู้เลยปรับได้เปล่า
สิบสี่
อ่ะห้าห้าสี่ซึ่งตรงนี้น้องยิงมี villain เบอร์อะไรบ้าง เบอร์หนึ่งยี่สิบห้าเก้าเจ็ดสิบสามน้องยิงบวกลบคูณหารตรงไหนบ้าง
น่าจะจั่วตัวลบมานะเนี่ย
อ่ะเร็วค่ะ ไปเลย
อืม
ตัวไหน น้องยิงจำได้ไหม
อ้าวมันเป็นห้าไม่ใช่
สี่ห้าหกไง อ่ะ
สี่
น้องยิงจำได้ไหมน้องยิงมีเราเลขยกกำลังได้ด้วยนะ น้องยิงจริงๆน้องยิงยังไม่เรียนเลขยกกำลังแต่ว่าในเกมเราช่วยกันเล่นได้แบบนี้จะช่วยคิดเลขยกกำลังละกันห้ายกกำลังสองอ่ะเฉพาะลูกเนี้ยห้ายกกำลังสองห้าห้ายี่สิบห้า
เย้
ลูกนี้ปราบได้ทีนี้อย่าเพิ่งหยิบออกค่ะวางไว้ก่อนเลย ที่เหลือน้องยิงปราบได้ไหมคะ หกกับสี่น้องยิงทำอะไรได้มั่ง
นี่ได้สิบ
อ่าความสามารถน้องยิงเป็นอะไรคะ
ความสามารถบวกอีกหนึ่ง
บวกอีกหนึ่งมีเลขไหนทำได้มั่งไหม
ถ้าบวกอีกหนึ่งก็จะเป็นสิบเอ็ดซึ่งสิบเอ็ดก็ยังทำอะไรไม่ได้
มันมีลูกเดียวก็ได้นี่หกอะไรคะ หกบวกกับหนึ่งกับความสามารถของน้องอิงเป็นอะไร
เป็น เป็นเจ็ด
อ่าอันนี้ใช้แค่ลูกเดียวเองประหยัดจังอ่าแต่ตอนนี้เหลือสี่อย่างเดียว
สี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
สี่ยกกำลังสองก็คือสี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหกก็ไม่มีอ่ะทีนี้น้องอิงแปลว่าน้องอิงปรับได้แค่สองตัวอ้าวโอเคจัดการเลยอ้าวเอา villain ออก
ชิวชิว
อ่า
No more villain.
อ่าเอาออกปุ๊บอ่ะ villain ก็จะเหลือน้อยลงอ่ะ step ที่หนึ่งอ่ะมาดู step อีกที step ที่หนึ่งทอยลูกเต๋า step ที่สองปรับ villain step ที่สามอะไรคะ เลื่อนรถหนึ่งช่อง
สีสีสี เข้าช่องสีแดงแล้ว
อ่าทีนี้พอเข้าปุ๊บช่องแรกก็โดน villain attack ทันทีอ่า villain attack มีอะไรจำได้หรือเปล่า villain attack step ที่หนึ่งก็คือเดิน villain ทุกตัวหนึ่งช่อง
โอ้ โชคดีนะปราบไปต้องสองตัวเดินแค่สามตัวแต่
อ่า step ที่สองคืออะไร
ตึ๊ด draw five billion
Draw five villain ก็เปิดเพิ่มห้าตัว
อันนี้ตัวแสบเลย
อ่า
เฮ้ยสีม่วงต้องหกสิบสี่
โอ้เยอะยังเยอะสีม่วงเนี่ยยาก อ่า step หลังจาก
ใคร
step ที่สองจั่ว villain ห้าใบ step ที่สามทำไงคะจั่ว event card เพราะว่านี้เราเล่นโหมดยากนะเราเล่น hero mode จั่ว event card ใบที่หนึ่งคือใบที่หนึ่งที่เจอคืออะไร
They are coming.
ใครใคร coming they are coming
อ่ะไหนดวงดีเอาลูกเต๋าดีๆไปปราบ
อ้าวแน่นอนปึ้งโอ้โหอะไรเนี่ยทอยได้หนึ่งสองสาม
ไม่
น้อยมากแต่แต่แต่ตอนนี้เราเราเลขน้อยหรือเปล่าเอ้ยมันก็มีหนึ่งอยู่ตรงนี้นะก็ไม่แย่นะอิงหมามี reroll ความสามารถหมามีหมามี reroll ได้บางลูกนะอ่ะหนึ่งหมามีไม่ reroll หมามีไปเลยอ่ะ
นี่สองก็มีเนาะ
สองก็มีแถมแป๊บนึงสามสามยกกำลังสองหมามีบอกแล้วการยกกำลังคือเลขนั้นคูณกันสามคูณสามได้
สอง หก
สามคูณสามได้หกได้ไง สามคูณสามได้
เอ๊ะสามคูณสามได้เก้า
ถูกต้องสามคูณสามได้เก้าอุ้ยหมามีปรับได้ตรงนี้ได้สองตัว
ไม่ใช่แค่นั้นนะมันมียังบอกบาปตัวนี้อีกตัวนึง
แล้ว เบอร์สองได้ด้วยใช่ไหมเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดี
เบอร์สองมีสองตัว ตัวไหนใกล้สีแดงตัวนี้ใกล้สีแดงตัวนี้ก็ใกล้สี
มันก็ใกล้เหมือนกันนะ มันก็ใกล้อ่ะไม่เป็นไรเอาตัวนี้ละกันใกล้หมามีหมามีปรับได้สามตัวเลยอ่ะน้องยิงช่วยเอา villain ออกหน่อยค่ะ
อืมครั้งนี้คุ้ม
คุ้มอ่าถึงแม้จะทอยได้น้อยไม่ได้แปลว่าจะไม่เก่งนะจ๊ะ step ที่หนึ่งทอยลูกเต๋าเสร็จแล้ว step ที่สองปรับเสร็จแล้ว step ที่สามอ้าวเดินรถจ้ะ
ตูตูดูดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดินรถเดินรถเดี๋ยวกลับไปก่อนน้องยิงจำได้ไหม step ที่สามคือ advance รถหนึ่งช่อง
ปี๊ปี๊ไม่มีอะไร
ใช่ใช่ซึ่งรอบนี้เราเราไม่เจออะไร อ่ะเพราะนั้นช่องนี้ปลอดภัยไม่เจออะไรเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไม่เจอ villain attack ถูกไหมอ่ะงั้นก็ตาน้องอิงเลย
ยาฮูตาหนู คนมือดีเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
อ่ามา ถอยได้อะไรมั่ง
หกห้าสาม
หกห้าสามปรับตัวไหนได้บ้าง
เกือบไม่เคยทอยได้หนึ่ง
อุ้ยแบบแต่เกมนี้ทอยหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าแย่ น้องยิงพยายามป่าใบนี้ก่อนเพราะใบนี้มันใกล้กำแพงเมืองเรามากเลยหกห้าสาม น้องยิงทำอะไรได้บ้างไหม
ตัวเนี้ยเหรอ
อืม ช่วยกันคิดสิน้องยิงคิดออกไหมเราจะทำอะไรกับลูกเต๋าสามลูกนี้ได้บ้าง
ไม่รู้แต่หนูเหมือนจะ
มันมีนึกออกนิดนึงน้องยิงลองมันมีใบให้นะถ้าหกคูณสาม
หกคูณสามสิบแปด
หกคูณสามได้สิบแปด
สิบแปดลบห้า
สิบแปดลบห้าได้สิบสามโอ้โหนี่เรายอมใช้ทั้งสามลูกเลยในการปราบเจ้าตัวนี้
สาม
ปิ้ง
แถมอยู่ในช่องแดงด้วยนะ
อ๋ออยู่ในช่องแดงเพราะมันอาจจะมีความเสี่ยงอ้าวเอาสิบสามทิ้งไป
แล้วมันใกล้ช่องวิ่งเกือบเข้าแล้ว
ใช่ ถ้าเราปราบตัวที่มีช่องวิงตัวที่มันอยู่ตรงช่องวิงวิงได้เราจะได้โบนัสเพิ่มนะนี่เมื่อกี้เราได้ปราบช่องวิงวิงไปเนี่ยเราลืมดูเลยอ่ะทีนี้จบปุ๊บอันนี้เราจบปุ๊บใช่ไหมอ่ะรถก็เลื่อน โอ้โห
โอ้
villain attack อีกแล้วอ่ะ step ที่หนึ่งของ villain attack อ่ะ advance villain หนึ่งช่อง
รถเดินบีบบีบอุ๊ยเข้าช่องทองช่องทองโอ้โอ้ตืดตืดตืด้ตืดโอ้อ๋อถ้าตัวนี้หนูเหมือนหนูคิดว่าเรา
ปึ๊บ เดินมาแล ว อ่ะ step ที่หนึ่ง advance ปุ๊บเสร็จปุ๊บ step ที่สองจั่วการ์ดห้าใบ
โอ๊ย ไม่อยากอ่ะ
เอาไม่ได้ก็โดน villain attack ต้องจั่วการ์ดห้าใบเอาเลยจ้ะ
อุ๊ยมียี่สิบห้าสี่แปด
อ่ะพอจั่วการ์ดห้าใบเสร็จ step สุดท้ายก็คือเปิดการ์ดอีเวนต์เพิ่มอีกหนึ่งใบ
อุ๊ย สามสิบเลย
โอ้ยเยอะมากอะไหนการ์ดสีฟ้าบอกง่ายบางใบก็ยากเหมือนกันนะอ่ะเปิดการ์ดอีเวนต์ step ที่สามอันนี้อะไรอะ Watch out อ่า Advanced All Villain ที่เป็น Event Number หมดเลยที่เป็นแถวแรกสุดอ่ะเมื่อกี้เจอแถว Advanced Odd
โอ้ ยอันสะทั้งสาม
อ่ะทีละตัวทีละตัวอ่ะไปเลยปึ้ง
โอ้
ปึ้ง
ย
ปึ้งห้ารอดอันนี้ด้วยสามสิบโอ้ยน้องยิงมัน
สิบด้วยไหมอะ
ไม่สิเพราะว่าต้องเป็นตัวแถวแรกไง top row ซึ่ง top row ของแถวเนี้ยมันคือเลขห้าเพราะฉะนั้นเบอร์สิบตัวนั้นรอดอ่ะแล้วยิ่งอย่าลืมในหนึ่งตาเราสามารถใช้โบนัส power ได้ด้วยนะแต่เราจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้ตอนที่เรารู้สึกว่าขับขันแต่หนึ่งตาใช้ได้เพียงแค่หนึ่งใบจบตาน้องยิงแล้วนะ
โอ้
จำได้ไหมของน้องยิงโบนัสอะไรเนี่ยลืมไปหรือยัง
โบนัสของหนูเป็น odd number เลขคี่
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นตัวไหนเป็นเลขคี่เดี๋ยวน้องยิงปราบได้โอ้โหแต่แถวหน้าเราเนี่ยมีแต่เลขคู่อ่ะตามแบบนี้นะ ปึ้งหมามีทอยได้ห้าหนึ่งสอง อืมเดี๋ยวสิใจเย็นๆห้าอุ้ยใบนี้ก็ได้นะเพราะตรงนี้มีช่องวิงวิงอ่ะโอเคห้าเจาะต่อตัวนี้
ห้า โอ้ หกสิบสี่ไม่ได้
หกสิบสี่นี่ยากมากเลยนะต้องพยายามใช้เลขยก
มีแต่มันใกล้เรามี
ใช่ต้องใช้พยายามพยายามใช้การที่เป็นเลขยกกำลังเพราะไม่งั้นเนี่ยหกสิบสี่จะปราบยากมากเลยอืมอืมหมามีสามารถ reroll ได้อ่ะหมามีใช้ความสามารถฮีโร่ของตัวเอง reroll อุ้ยได้ห้ากับห้า
มีอย่าพึ่งตัวอย่าพึ่งปรับตัวนี้
มันก็ห้าหมดเลยไง
ก็ห้ายกกำลังห้าไปก่อนไง
ห้ายกกำลังห้าได้ไงห้า ห้ายกกำลังสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า แต่โอ้ยมียี่สิบห้าตรงนู้น เอาไหมล่ะ
ห้า
อืม
ห้าห้ายี่สิบห้ายี่สิบโอ้ก็ไม่ได้อะอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้าใช้ลูกเดียวก็พอ เนี่ยหมามียังเหลืออีกลูกหนึ่ง แต่หมามีความสามารถหมามีใช้ได้แค่หนเดียวนะ อีกลูกหนึ่งหมามีก็ใช้ไม่ได้แหละ อืม งั้นก็ งั้นก็แค่นี้ โอเคไหมอ่ะหมามีปรับสองตัว ทีนี้ตัวนี้ที่หมามีปรับได้ เนื่องจากมันอยู่ช่องวิงวิงอ่ะหมามีจะได้จั่วเจ้า power bonus เพิ่มหนึ่งใบ ปิ้ง อ่ะหมามีจั่วเราได้อะไร อ่ะ อันนี้ความสามารถคล้ายตัวเดิมเลย อะไรก็ตามหารลงสี่อ่า หมามีจะสามารถปราบได้ด้วย เอาอีกซึ่งหมามีตัวนี้โชคดี เพราะตัวนี้หารสี่ลงตัว หกสิบสี่หารสี่ลงตัว ตัวเลขตัวนี้เยอะหมามีขอใช้เลย ปราบเจ้าตัวนี้เจ้าตัวปรับยาก <laughs> เอาเอาหกสิบสี่ออกเลยค่ะ อ่ะ ซึ่ง
ชิวๆนายจะได้ออกไปสักที
ตอนนี้เรากลายเป็นว่าเราปราบวิงวิงได้ครั้งที่สอง แต่แบบนี้จะไม่ได้แล้วนะ ไม่สามารถได้วิงวิงไปไปที่สอง หนึ่งตาได้วิงวิงจากเขาเพียงแค่ ไม่สามารถใช้แบบ bonus power เพื่อจะเก็บ bonus power ได้อีกใบ อุ้ยแค่นี้ก็เยอะมากแล้ว อ่า ตัวโหดเราหายไปแล้วนะ นะ ต่อไปตาน้องอิงค่ะ
อืม อืมเอาไงดีอะ
เอ๊ะ แป๊บนึงหมามียังไม่ได้ advance รถใช่ไหมหมามีเล่นจบแล้ว defeat จบแล้ว step ที่สามต้องเดินรถ
ชุบดวงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ตาอิงละ
มือดีๆมาดวงดวงมามาดวงดวงมาโอมันเกยเพียง
สี่สี่สามปรับตัวไหนได้บ้าง
เลขเยอะสุดคือสามสิบ สี่ยกกำลัง เท่าไหร่อ่ะ
สี่ยกกำลังในเกมนี้คือได้แต่ยกกำลังสองกำลังสองคือเลขเดียวกันคูณกัน
สี่ยก
สี่กำลังสองก็คือสี่คูณสี่
แปด
สี่คูณสี่ได้แปดได้ไง
อันนั้นหัว
นั่นมันบวก สี่คูณสี่ได้สิบหก
เย่สิบหก
หนูอิงนี่เนียนจริงๆ
สี่
เนียนแบบมั่วๆนะ
สิบหกบวกอีกสี่ ยี่สิบโอ้ยอันนี้ก็ได้แค่ยี่สิบสามนะ
อืม ได้แค่ยี่สิบสามยังไม่ถึงสามสิบ
แปดแปดเฮ้ยอืมอืม
อ่ะสี่ไปนั้นได้
ไม่แต่ว่าถ้าไม่ได้แค่แค่สี่อ่ะ
เอาสองหรือหกก่อนไหมล่ะ ตรงเนี้ย เอาไหม
อืม
ทำได้ไหมสองหรือหก
ของเราเป็นตะบวกอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรก็เอาใบที่ได้ก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ไม่งั้นมันจะมีสองวิธีคือสี่หนึ่งแล้วอันเนี้ย
สี่หนึ่งลูก อ่ะวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เราเปลี่ยนใจเปลี่ยนมาได้
แป๊บ อ๋อหนูทำได้ทั้งสองใบ
อ่ะยังไงยังไง
คือหนูมี
อ่ะสี่อยู่ที่นั่นก่อน
อ่ะอันนี้หนู ใส่สี่ defeat ตัวนี้อันเนี้ยได้เจ็ดแล้วไปบวกกับ power ของหนูมันก็เลยได้แปด
อ่ะเอาลูกเต๋าไปวาง โอเค หนูปรับได้สองตัวเลย อ่ะ step ที่หนึ่งทอยลูกเต๋า step ที่สอง defeat แล้ว อ่ะ step ที่สามเดินรถหนึ่งช่อง
วิไม่เยอะเลย มันมันเหมือนแก้แค้นนะช่องนี้มันก็แบบ
หลังๆมันจะรัวๆเลยน้องอิงมันจะแบบปุ้ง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 อ่ะมามีทอย
มันไม่มีจังหวะให้เวลลี่
มามีทอยมามีได้ หนึ่งสี่ห้ามามีทอยใหม่ได้ด้วยนะ อืม
มีทอยหนึ่งใหม่
จริงๆมามีอยากได้หกเพราะว่าหกคูณห้าจะได้สามสิบ
นี่ไงไม่ต้องเปลือง power ไปหรอก
อ่ะหรือว่าจะเอาหกใบนี้ไหมล่ะก็ไม่ต้องยังไม่ต้องสนใจสามสิบเอาตรงนี้ก่อนเพราะมันใกล้
ได้
ตรงนี้เนาะอ่ะแล้วหมามีจะลองทอยตัวนี้ใหม่เผื่อว่าหมามีทอยได้สอง
เอาห้ายกกำลังสองไหมล่ะ
ไม่ได้อ่ะไม่ได้ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าหนึ่งอุ้ยอันไหนไม่ได้เลย
ก็ก็ ก็มันมีเมื่อกี้ตอนแรกมันเป็นอะไรนะ
จำไม่ได้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนแรกมันเป็น
ไม่เอาไม่เอาเราเราเราไม่เราไม่เราไม่ทำซ้ำอ่ะหมามีทำตัวนี้ไปแล้วอ่ะหมามีก็ปราบตัวนี้อ่ะเอาออกเลยค่ะ
ชิงชิงชิง
อ่ะจบเสร็จปุ๊บ advance หนึ่งช่อง advance ลดหนึ่งช่องอ่าอ่า
โอ้
villain attack อ่า villain attack ปุ๊บ
รถบึนบึน
อ้าว
โอ้ยมามี
มันใกล้แล้วเนี่ย
มันมันมีนะมัน
อ่า step ที่หนึ่ง advance หนึ่งช่อง step ที่สองเปิด villain เพิ่มห้าใบ
โอ้ยสถานะอุ้ยยี่สิบสี่หก
สถานการณ์แย่แล้ว
สิบหก
และ
ยี่สิบเก้า
<laughs>
หนึ่ง
อ่ะและใบแสบของเราก็คือเจ้า event card ปึ้ม อีเวนต์ใบนี้มันบอกว่า watch out การ์ดที่เป็นอีเวนต์ทั้งหมดเดินหน้าหนึ่งช่อง อ่าดูสิ
อืมอุ้ยเบอร์สอง
อ้าวโถเราตอนแรกเราว่าเราชิวๆเราเก่งอยู่แต่เราโดนซะแล้วอ่านี่สอนไว้นี่ก็ได้ <gasps> กำแพงเราหายไปแล้วช่องหนึ่งอีกแย่แล้วอ่ะตัวไหนอีกคะที่ต้องเดินหกตัวนี้ก็ต้องเดินหนึ่งช่องสิบหกสิบและสามสิบ อืมอ่าอันนี้จบแล้ว Villain Attack
ไกลแล้ว เพิ่ม เพื่อให้แข็งแกร่ง
จบ Villain Attack ปุ๊บอ่ะต่อไปตาอิงค่ะ
อืม
ถอยลูกเต๋าโอ้ยสามสิบอันนี้ต้องปราบให้ได้นะ
ดวงจงมามาจงดวงโอมาละกึกกึยเพียง หกยกกำลังสองอ่ะ
หกยกกำลังสองยกกำลังสองคืออะไรคูณการคูณเลขซ้ำตัวเดิม
หก หกคูณหก
หกคูณหกก็คือสามสิบหกมีไหม
หกคูณหกสามสิบหก
หรือว่าถ้าสี่ยกกำลังสองก็คือ
สามสิบหกลบหกสามสิบ
สามสิบหกลบอ๋อถูกต้องถูกต้องถูกต้องโอ้โอเคมีตรงไหนอีกเลขสี่ สี่ยกกำลังสองได้เท่าไหร่อิง
สี่ยกกำลังสองหกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ยกกำลังสองคือสี่คูณสี่เลขซ้ำกันไงที่บอก
สี่คูณสี่
อ่าเพราะนั้นสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่จำได้ไหม
สิบ
สิบหก
อือฮึ
มีไหมจ๊ะ อ่าวางเลย เอ้ยอะ ทีเนี้ยความเจ๋งของรอบนี้ก็คือว่าเราสามารถเปิดใบนี้วิ่งวิ่งอันนั้นก็วิ่งวิ่งเนี่ยตัวนี้ก็วิ่งวิ่งเห็นไหม อ่าแปลว่ารอบนี้ two วิ่งวิ่งเลยน้องยิงจั่วได้วิ่งวิ่งสองใบ
Two วิงวิง แต่ แต่ทำไมตอนนั้นหม่ามีได้แค่หนึ่งอัน
อ้าวก็มันขึ้นอยู่กับว่าตัวที่เราปรับแล้วได้วิ่งวิ่งหรือเปล่า
อุ๊ย
หนึ่งตาเล่นโบนัสได้หนึ่งใบนะน้องยิงอยากเล่นตัวไหนไหมอ่ะตัวที่น้อง ยิง
Defeat a villain with an even number. Defeat a villain with a prime number.
Prime number คือเลขเฉพาะเลขเฉพาะคือเลขที่แบบ เลขอย่างเช่นเลขห้าเลขเจ็ดแต่น้องยิงยังไม่ได้เรียนเรื่อง prime number อ่ะมันมีจะมีมันมีช่วยด้วยอย่างเช่นเลขสิบสามอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีเลขไหนหารตัวมันได้นอกจากตัวมันเอง ใช่ไหมคะอ่ะน้องยิงมีทั้ง odd number even number น้องยิงอยากปรับตัวไหนไหมปรับตัวนี้ไหมเลขสิบไหม สิบเป็น odd หรือ even คะ
สิบเป็นอีเวนต์
ถูกต้องเอาไหมปรับไหมปึ้งอ่ะน้องยิงก็เอาตัวนี้ออกเลย
ฮะเฮ้ย ได้ได้
เออเอาตัวนี้ออกอ่ะใช้หนึ่งใบโอเคปรับเลยจ้ะ
ก็ได้กัน
ไม่ใช่ได้อีกอันไม่จำได้ไหมถ้าเราใช้การ์ด power ในการปราบ villain เราจะไม่ได้ power ซ้ำมันจะเป็นการโกงเกมมากเกินไป
อ่า แล้วก็อันนี้เบอร์หกก็ใช้ไม่ได้แล้ว
อ่าใช่
ยี่สิบเก้านี่เป็น ออสใช่ปะ
โอ้ยยี่สิบเก้าจริงๆเป็น prime number นะ prime number คือมันจะไม่มีเลขไหนคูณกันแล้วเป็นเลขเขาเลย
งั้นเอาวันนี้ไปเลย
อ๋อได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ไม่อยากให้มันนี่
โอเคมันเป็นตัวแสบสีม่วงใช่ไหมไม่ชอบเขาใช่ไหม
จริงๆเราต้องปรับยี่สิบสี่ด้วยนะ
จัดการไปเลย ยี่สิบสี่เดี๋ยวเวลาตอนตาหน้าก็แล้วกันโอเค ก็คือหนึ่งตาจริงๆเราสามารถใช้โบนัส power กี่ใบก็ได้แต่ต้องใช้ในตาของตัวเองหมายความว่าสมมติตาของมามีใช่ไหมแล้วแบบมามีแบบปราบเจ้า villain ตัวไหนไม่ได้เลยแล้วมันกำลังจะบุกมาตีเมืองของเรามามีจะไปขอยืมการ์ดอีกมาใช้อย่างเงี้ยไม่ได้โอเคไหมเพราะนั้นเราต้องตัดสินใจในรอบเราให้ดีว่าเราอ่ะจะใช้การ์ด power bonus ในตาเราหรือเปล่า และเกมก็จะดำเนินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าว่าแบบเฮ้ยเราจะสามารถแบบส่งเจ้า generator กลับไปที่ Atomic Lab ได้หรือเปล่าแล้วก็ปราบ villain ให้หมดหรือเราอาจจะแพ้เพราะว่าอะไรคะเจ้า villain นะทำไม
เข้า
บุกเข้าเมืองไปเลยซึ่งตอนนี้เลนสุดท้ายเนี่ยเลนตรงนี้เลนริมของเราเนี่ย
น่ากลัว
ริมใช่ลุ้นมากคือจริงๆเมื่อกี้ตอนแรกเราดูเหมือนเราจะเล่นชิลๆนะแต่ว่าความป่วนของเกมแน่นอนค่ะทุกครั้งที่ villain attack villain เดินหนึ่งช่องแถมเมื่อกี้ที่เราเจอเพราะอะไร
อีเว
ใช่เจ้าการ์ดอีเวนต์จะเป็นการ์ดป่วนๆเลยเพราะว่าเดินหนึ่งช่องเมื่อกี้ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ไอ้ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้พอมันเดินหนึ่งช่องมันมาอยู่ตรงนี้แถมพอเกิดอีเวนต์เดินอีกหนึ่งช่องทีนี้เข้าเมืองเลย
นต์ ทำลายไปเลย
ใช่ค่ะทีนี้น้องยิงสังเกตไหมเมื่อกี้การ์ด villain เราการ์ดอีเวนต์เรายังไม่เจออะไร
แล้ว การอีเวนต์สีแดงทำไมเล่นมาตลอดเกมไม่
ยังไม่เจอเลยเพราะเมื่อกี้เรายังเล่นไม่จบใช่ไหมแต่ว่าที่เรายังไม่เจอเลยมันจะมีการ์ดอีเวนต์นะคะที่บางใบมันจะบอกว่าถ้า
เจอ
เราเอ่อเจ้าช่องสีแดงเนี่ยนะ ถ้ามันว่างอยู่จะเปิด villain มาเติมให้เต็มหมดเลย ซึ่ง
ร้าย
การ์ดสีแดงการ์ดช่องว่างสีแดงมันจะมีช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะนั้นถ้ามันว่างจะเติม villain ตัวใหม่
อืมแต่ตัวอันนี้น่ากลัวมากเลยนะ
ใช่เพราะถ้ามันมาเติมตรงเนี้ยแล้วมันอยู่ใกล้เรามากถ้าเราปราบไม่ได้มันก็จะบุกมาตีเข้าเมืองเราเหมือนกันนะคะ ซึ่งเกมนี้เขาเรียกว่าแบบจริงๆ มันเป็นเกมแนวแบบเหมือนแบบ tower defense อะคือเหมือนเราแบบป้องกันเมืองใช่ไหมซึ่งอันนี้มันคือคอนเซ็ปต์ของเกมคือแบบเฮ้ยเราแบบมี villain พยายามจะบุกเข้ามาใช่ไหมคะตอนที่น้องอิงเล่นเกมนี้เกมแรกน้องอิงรู้สึกว่าเกมมันยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ
เกม เวอร์อาการแรงมากเกมอะค่ะจริงๆคอนเซ็ปต์ของเกมตอนที่หญิงเล่นกับน้องอิงครั้งแรกหญิงไม่ได้สอนในเรื่องของยกกำลังนะน้องอิงก็จะมาเรียนรู้ของเรื่องยกกำลังในเกมนี้นั่นเองซึ่งหญิงมองว่าเกมอะมันมีโหมดในการเล่นอะสองโหมด วันนี้ที่เราเล่นอะเป็น Hero Mode ก็คือเล่นแบบเต็มเลย แต่ว่ามันจะมีโหมดที่ง่ายกว่าที่เรียกว่า Sidekick Mode Sidekick Mode เนี่ยสิ่งที่มันจะหายไปคือหนึ่งการ์ดอีเวนต์จะไม่มี
ที่เป็นตัวป่วนเพราะว่าเด็กบางคนยัง
ไม่งั้นเราเราอาจจะแบบว่าปวดหัวกับมันมาก อย่างแรกการ์ดอีเวนต์จะไม่มี และอย่างที่สองค่ะ เจ้าการ์ด villain เนี่ย เราจะเล่นแต่สีฟ้าเท่านั้น ซึ่งสีฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเลขน้อยๆ อาจจะมีเลขเยอะบ้าง แต่มีไม่เยอะ แต่ว่าการ์ดสีม่วงจะเก็บออกหมดเลยนะคะ เพราะนั้นน่ะเด็กๆที่อาจจะอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีนะคะ อย่างแนะนำว่าเกมแรกให้ลองเล่น Sidekick Mode ก่อนนะคะ แล้วก็พอเล่นคุ้นเคยกับกติกาแล้วมาเล่น Hero Mode ก็ยังสนุกใช่ไหม แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะหยิบเกมไหนมาตะลุยกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ